สวัสดีครับดีเดนนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับผมสยามกลการ 5 นะครับผมเนาะ นะครับผมตอนนี้ดีเดนก็พาน้องมุกตามาโรงเรียนเนาะครับผม อ๋อนี่สวยจัง เล่นชิงช้าไหมลูก นู่นชิงช้าอยู่นู่น ไปไหม นี่เดินมาทางนี้ เดินทางนี้ เอาเดี๋ยวพ่อพาไปนั่งเล่นชิงช้าปะ
ชิงช้า ชิงช้านู้น
เราก็จะไปที่ชิงช้าตรงนั้นนะครับผมนะ นะครับผม ไปเล่นชิงช้ากัน
ชิงช้ากัน ชิงช้า
ชิงช้ากัน นั่งเลยลูก นั่งตัวแดงเนี่ย เห็นไหม นั่งลง ไม่เปียก ไม่เปียก น้องจะถอดรองเท้า มา มา นั่งดีๆ จับ จับ จับด้วย จับด้วย ก็นั่งแล้วนี่ไง อ๋อ จะนั่งฝั่งนี้ จะนั่งฝั่งนี้นะครับผม จับด้วย จับด้วยลูก เออ เก่งจังเลย ว้าย
ไม่ ไม่หนู ไม่
อันไหน
ไม่หนู ไม่หนู ไม่เร็ว ไม่
นะครับผมดีเดย์ก็จะมาฉี่ชิงช้ากับน้องมุกตาลนะครับ มา
เล่นเลย ลาลาลา
ลาลาลานะครับผม
ช้าเลย สวยจัง เป็นไรอ่ะ นอนเล่นนวด เป็นอะไร จะเป็นอะไรกัน โอ้ย
อืม
วัน ไม่
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมตอนนี้เนาะครับผมเราก็อยู่ที่โรงเรียน
โอ้
นะครับผมสยามกลการ5นะครับผม
ย
หรือนะครับผมโรงเรียนบ้านกกอกเนาะครับผมนี่นะครับผมตอนนี้เราก็นั่งอยู่นะครับผมนั่งอยู่ชิงช้านะครับผมพาน้องมุกตามาเล่นชิงช้าเนาะครับผมน้องมุกตาก็ชอบมากตอนนี้นะครับผมเล่นใหญ่เลยเอ้า
ว้า ว
<laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้น เอาลุกขึ้น เออ นั่งนั่งนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ จับด้วยจับด้วย เออนั่นแหละ
อะไรเนี่ย
จับด้วยเจง ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย <laughs> ปรบมือให้ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับผมก็นะครับผมอากาศดีครับผมตอนนี้เนาะวันนี้นะครับผมอากาศดีเนาะมุกตาบอกว่าอากาศดีนะครับผม นะครับผมก็ไม่มีแดดนะครับผมวันนี้เนาะ เอาไหมเอากล้วยกล้วยกล้วย นะครับผมก็บรรยากาศก็โดยรวมก็อากาศดีนะครับผมวันนี้นะครับผม อากาศดีนะครับผม แดดไม่มีเนาะครับผมก็แล้วก็ไม่มีฝนด้วยเนาะครับผมวันนี้เนาะแล้วก็นะครับผมแล้วก็มาร่วมอวยพรนะครับผม อวยพรและแสดงความยินดีนะครับผมกับ ลุงพลป้าแตนนะครับผมเนาะ ตอนนี้แม่มุกตาก็นะครับผมขึ้นไลฟ์สดเนาะครับผมอยู่ด้านในนะครับผมเราก็ให้กำลังใจนะครับผมให้กำลังใจด้านนอกเนาะครับผมเนาะเพราะว่า น้องมุกตายังเด็กมากเนาะครับผม นะครับผม เล่นเลยเล่นเลยลูกเล่นเลยเล่นเลย เอา ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ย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  เอานั่งมาจับจับดี จับดีๆลูกจับดีๆโอ้ย โอ้ย
ทำไม
ใส่เท้าไหมลูกใส่เท้าไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ นะครับผมเราก็นั่งอยู่นะครับผมอ๋อนี่ใต้ร่มไม้นะครับผมใต้ร่มไม้ ต้นเบลอเลยนะครับผมต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ ใหญ่เบลอเลยนะครับผม นี่ น่าจะเป็นต้นบกหรือเปล่าต้นกระบกหรือเปล่านะครับผม ใช่ไหมหรือไม่ใช่นะครับผม
ว้าย
<laughs> น่าจะเป็นต้นกระบกนะครับผม
ต้นทำไมอ่ะ
อันไหนอันนี้ก็โอ้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็น่าจะอายุหลายปีนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอ้ยต้นเบลอเลย
ต้นไหนอ่ะ ต้นไหนอ่ะ ต้นไหน
อันไหน
ต้นไหน
ไม่รู้พ่อไม่รู้เหมือนกันลูก
ว้าย ว้าย
เอ้า <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เจ๋งจังเลยนะครับผม
ช้า
ชิงช้า
เปื้อนเปื้อน
เปื้อน มาพ่อเช็ดให้ พ่อเช็ดให้
โอ้โห เปื้อน
พ่อเช็ดให้ไหม มาพ่อเช็ดให้ ว้า สะอาดแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จบจากพักความน่ารักน่ารักของน้องมุกตานะครับผม นะครับผม ดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม ที่ให้กำลังใจครอบครัวดีเดย์นะครับ ให้ดีเดย์ได้มีกำลังใจนะครับผม ในการสู้ต่อไปนะครับผม สำหรับการใช้ชีวิตนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ